ดังปรากฏในบันทึกของชาวฝรั่งเศสหลายคนในสมัยนั้น ซึ่งระบุว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงใช้ลพบุรีเป็นสถานที่ในการแปลพระราชฐานหลายครั้ง และความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสนั้น ก็มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเมืองละโว้แห่งนี้
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น เป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะมีการ แลกเปลี่ยนราชทูตซึ่งกันและกัน โดยพระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งประเทศฝรั่งเศสในขณะนั้น ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเผยแพร่คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิก ให้แก่พระเจ้าแผ่นดินที่อยู่ในประเทศพ้นทะเล ในขณะเดียวกันสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็มีพระราชประสงค์ที่จะติดต่อกับฝรั่งเศสเพื่อจะคานอำนาจกับฮอลันดา ด้วยเหตุนั้นพระเจ้าหลุยที่ 14 จึงส่งราชทูตคณะแรกเข้ามา มีเชวาเลียเดอชัวมองเป็นราชทูตเข้ามายังกรุงสยาม เดอชัวมองก็นำเอานักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ บาทหลวงเข้ามาด้วยในขณะนั้น แล้วก็ต่อมาสมเด็จพระนารายณ์ก็เลยโปรดให้เดอชัวมองเข้าเฝ้าถวายสารของเจ้าหลุยที่ 14 ที่พระนั่งสรรเพชญปราสาทในพระราชวังหลวงที่กรุงศรีอยุธยา ก็ปรากฏว่าสมเด็จพระนารายณ์นั้น และเดอชัวมองเองก็ได้มีการพบปะกันเป็นครั้งแรก แล้วก็ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกัน จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเริ่มต้นด้วยดีในขณะนั้น ต่อมา พระสมเด็จพระนารายณ์ก็ส่งราชทูตไปตอบแทนพระเจ้าหลุยที่ 14 บ้าง ได้ส่งทูตคณะแรกไปแต่บังเอิญใบเรือแตกซะ แถวแถวแกะเกาะมาดากัสการ์ทางทิศตะวันออกของทวีปแอฟริกา จึงส่งคณะทูตคณะที่2ไป ก็ปรากฏว่าไปถึงฝรั่งเศส แต่ปรากฏว่าไม่เป็นที่ประทับใจของราชสำนักฝรั่งเศสมากนัก สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงทรงส่งคณะทูตคณะที่ 3 มีราชทูตที่มีชื่อเสียงที่สุดของไทยก็คือเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานไปเป็นราชทูต ราชทูตคือโกษาปานก็ได้เดินทางโดยทางเรือไปขึ้นบกที่เมืองเบรสทางทิศตะวันตกของประเทศฝรั่งเศส และก็เข้าไปพำนักยังกรุงปารีสอยู่ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จนกระทั่งพระเจ้าหลุยที่ 14 โปรดให้โกษาปานเข้าเฝ้าที่ห้องกระจกพระราชวังแวร์ซายชานกรุงปารีส ปรากฏว่าห้องกระจกพระราชวังแวร์ซายนี้เป็นห้องที่หรูหราและใหญ่โตที่สุดในพระราชวังแวร์ซายตลอดพระชนชีพของพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่ครองราชย์อยู่ร่วม 70 ปี พระองค์ได้โปรดให้คณะทูตต่างชาติได้เข้าเฝ้าถวายสารในห้องกระจกนี้เพียง 3 คณะเท่านั้นเอง คณะที่1ก็คือทูตจากเจนัวคณะที่2ก็คือโกษาปานและคณะที่3คือทูตจากเปอร์เซียเป็นปีสุดท้ายในรัชกาลของเจ้าหลุยส์ที่14ปรากฏว่าพระเจ้าโกษาปานก็เข้าถวายสารเสด็จพระนารายณ์มหาราชในห้องกระจกนี้พระเจ้าหลุยส์14ได้โปรดปรานโกษาปานอย่างยิ่งได้โปรดให้ไปชมสวนของพระราชวังแวร์ซายไปชมคลังแสงในกรุงปารีสและทำเหรียญที่ระลึกในการเข้าเฝ้าถวายสารในครั้งนี้ด้วย โกษาปานกับคณะก็อยู่ในประเทศฝรั่งเศสหลายเดือนและท้ายที่สุดพระเจ้าหลุยส์14ก็ขอให้โกษาปานมากราบบังคมทูลเสด็จพระนารายณ์เพื่อให้ขอส่งนักเรียนไทยไปศึกษาต่อที่กรุงปารีสนั่นก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศสที่เป็นอย่างดีในขณะนั้น
ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางตรงที่เกิดขึ้นจากการที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงสถาปนาลพบุรีขึ้นเป็นราชธานีสำรอง หรือผลกระทบทางอ้อมที่ผลักดันให้สมเด็จพระนารายณ์ทรงมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนั้นก่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างเมืองลพบุรีและฝรั่งเศสหลายด้าน และเป็นที่มาของวิวัฒนาการใหม่ๆมากมายที่เป็นประโยชน์และเป็นความรู้ใหม่กับสยามประเทศ ความสัมพันธ์ทางการทูตเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวฝรั่งเศสเริ่มเข้ามามีบทบาทในเมืองละโว้แม้ว่าจะเป็นทางด้านการค้า ศิลปะ ศาสนา วิทยาการในด้านต่างๆ การแพทย์ ความสัมพันธ์ทางการเมือง และด้วยพระปรีชาสามารถที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ชอบศึกษาและเรียนรู้ จึงทำให้เราสามารถได้นำศาสตร์ต่างๆ ที่ได้มาจากชาวต่างชาติ มาปฏิรูปและพัฒนาเมืองให้เกิดความเจริญก้าวหน้าขึ้น